แม้มีความคืบหน้าการสรรหาสวด้วยการตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาแล้วก็คัดเลือกสวนะคะแต่ด้วยคำตอบของพลเอกประวิตรของพลเอกประวิตรที่บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ค่ะจึงต้องรอทิ้งช่วงเวลาระยะหนึ่งนะคะถึงจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการทาบทามตัวบุคคลค่ะ
ค่ะแต่ว่าภายใต้โครงสร้างที่มีพลเอกประวิตรเป็นประธานและคาดการณ์ว่ากรรมการจะมาจากบุคคลในรัฐบาลและคสช.ก็ยิ่งเป็นข้อตอกย้ำถึงการคัดเลือกหรือว่าการจัดการคัดเลือกสวสองร้อยห้าสิบคนด้วยเจตนาสืบทอดอำนาจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะติดตามจากคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมค่ะ
ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกสวปฏิเสธที่จะชี้แจงหากแต่ตอบสั้นๆเพียงว่าเดี๋ยวก็รู้หลังจากถูกถามถึงความคืบหน้าในการเลือกสวสองร้อยห้าสิบคนตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพลเอกประวิตรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานและตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า วงเล็บหนึ่งกำหนดให้คณะกรรมการสรรหาสวแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีความรู้และประสบการณ์ในด้านต่างๆและมีความเป็นกลางทางการเมืองแต่ผู้ที่ถูกคาดการณ์จะเป็นกรรมการกลับเป็นบุคคลในรัฐบาลและคสช.ทั้งสิ้น เพียงแค่โครงสร้างกรรมการก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าตอกย้ำภาพการสืบทอดอำนาจให้ชัดขึ้นซึ่งฝ่ายการเมืองยอมรับว่ายากจะปฏิเสธกลไกทางกฎหมายแต่ขอให้กลไกการทำงานของสวเป็นไปโดยอิสระหรือเรียกว่าฟรีโหวตตอนลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
สชอยู่แล้วแหละครับมันมันมันแยกไม่ออกอยู่แล้วมันเขียนมาอย่างนั้นก็ต้องปฏิบัติกันไปนะครับแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือว่าคนที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญจริงแค่ไหน
วันนี้หน้าที่ของฝ่ายการเมืองก็คือ ลงพื้นที่ให้มากที่สุดสร้างความนิยมจากพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด พูดจาให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด เอ่อเรื่องอื่นๆไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองนะครับแล้วก็แนวทางนโยบายอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองที่จะต้องเข้าไป วิตกกังวลอะไรครับ
บุคคลที่คาดการณ์ว่าจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นสวชุดแรกนี้นอกจากกลุ่มบุคคลที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและผู้นำเหล่าทัพแล้วคาดการณ์ว่าภาคเอกชนที่สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลหรือคสช.จะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ รวมไปถึงสมาชิกสนช.ในปัจจุบันที่เตรียมจะผ่องถ่ายบทบาทหน้าที่ไปเป็นสมาชิกสภาสูงเต็มตัวและน่าจะมีไม่น้อยสำหรับบุคคลที่เป็นอดีตข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารหรืออดีตนักการเมืองที่จะได้รับเก้าอี้สวตอบแทนทางการเมือง แต่อาจจะยากหากจะตอบแทนทางการเมืองด้วยตำแหน่งนี้สำหรับสสสอบตก
หนึ่งคือสี่ร้อยคนเนี่ยมันต้องเสร็จก่อนสิบห้าวันคือภายในสิบห้าวันนับแต่ ก่อนวันเลือกตั้ง นะฮะสิบห้าวันก่อนวันเลือกตั้งในขณะที่คสช.เนี่ยจะต้องดูทั้งหมดเลยเนี่ย นะฮะภายในสามวันนับแต่ประกาศผล นะฮะซึ่งซึ่งแน่นอนภายในภายในสามวันนับแต่ประกาศผลเนี่ย การที่เราอาจจะบอกว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกธรรมดาคุณลาออก เพื่อจะมาให้เขาเลือกเนี่ย ถามว่าคุณอยู่ในสี่ร้อยคนไหม ถ้าไม่อยู่เนี่ยมันก็เลือกไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมฮะจะไปเอาคนที่เพิ่งสอบตกสสมาโดยที่ เป็นไปไม่ได้ที่เขามีชื่ออยู่ในสี่ร้อยเพราะเขาไม่มีคุณสมบัติ
สำหรับกระบวนการคัดเลือกและสรรหาสวโดยคสช.ผ่านคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานนั้นจะคัดเลือกผู้เหมาะสมที่ผ่านกระบวนการเลือกกันเองในระดับอำเภอจังหวัดและประเทศรวมสองร้อยคนให้เหลือห้าสิบคน พร้อมๆกับการพิจารณาและสรรหาเพื่อเริ่มกระบวนการทาบทามผู้เหมาะสมอีกสี่ร้อยคนก่อนจะเลือกให้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนเพื่อไปรวมกับผู้เป็นสวโดยตำแหน่งด้านความมั่นคงอีกหกคนให้แล้วเสร็จและประกาศเป็นสวสองร้อยห้าสิบคนภายในสามวันหลังประกาศผลการเลือกตั้งสสอย่างเป็นทางการ แสนยากรสิงห์วีรธรรม ThaiPBS รายงาน